สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวนะคะ ใส่หมวกเลเซอร์วันที่สามนะคะ นี่เลยนะคะ มันก็ยังไม่เห็นผลเนาะมันต้องรอต่อเนื่องประมาณเอ่อสามถึงสี่เดือนนะคะ นี่นะคะ นี่เลยแต่ว่าผมบางๆ นี่นะคะข้างมองลึกๆถึงจะเห็นหัวล้านๆ <laughs> อืม นี่ค่ะ มันก็จะได้ข้างหลังช่วงนี้เห็นไหมคะ แสงเลเซอร์มันถึงตรงนี้เลยนะคะ ได้หมดเลยด้านหลัง นี่นะคะ แต่ก็ดูรีวิวของเสี่ยวมี่ไว้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยลองใช้ แต่ตัวเนี้ยก็คือลองใช้อยู่ที่คลินิกเขาอยู่แล้วอะค่ะ ของคุณหมอนะคะ ที่มหาสารคามเนาะ ก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะ นี่ให้ดูหลอดไฟ ที่ทำงาน นี่นะคะ โอเคค่ะ มาอัปเดตนะคะ วันที่สามนะคะ ของการใส่หมวกเลเซอร์นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ